สวัสดีจ้า วันนี้เรามารีวิวของเล่นสัตว์จ้า รีวิวที่แม่น้ำริมธารนี่เลยหูน้ำใสมาก ตัวแรก มารายงานตัวแล้วจ้า crocodile จระเข้ crocodile จระเข้ มาเล่นน้ำจ้า ตัวนี้ของปลอมนะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
ใครจะรู้แม่
อ้าว ใครก็รู้เหรอ Dog หมา หุ่งหุ่ง dog หมา หุ่งหุ่ง ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย มีใครรู้จักไหมนะ Buffalo ควาย Buffalo ควาย iguana กิ้งก่า วันนี้กิ้งก่าไม่ได้มาอยู่บนต้นไม้นะ มาอยู่ที่แม่น้ำ
อะไรวะ
เฮ้ยนั่นมันเสียงตัวอะไรอะ ฮิ กับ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  เสียงม้าใช่ไหมเอ่ย horse ม้า horse ม้า เฮ้ย ทีเล็กมาแล้วจุ่มจุ่มจุ่ม dinosaur ไดโนเสาร์ มอ มอ Cow วัว cow วัว ตัวนี้เป็นวัวตัวเมียนะ ที่จริงมันมีนมอยู่ตรงนี้นะ นมมันหายไปไหนเนี่ย
มีนมจริงเหรอ
จริง มันเป็นวัวตัวเมียไง dinosaur ไดโนเสาร์ โอ้ย zebra ม้าลายอยู่ไกลจังเลย หยิบให้หน่อยสิ ตัวนั้นนะ zebra ม้าลาย มาแล้ว เดินทางมาแล้ว พร้อมขนน้ำมาด้วย นี่ zebra ม้าลาย และพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
แม่
bye bye
ถ่ายหมดเลย